ภายในงานพระปลัดสิริชัย ธานวโร ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล โดยมีกัลยาณมิตรชกัน กัลยาณมิตรภัคนาง ชีรจิน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายมหาสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรบวน กัลยาณมิตรจัสมินลู กัลยาณมิตรโซนี่ชมพูจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรจรัส กัลยาณมิตรวีรพิน กัลยาณมิตรมิ่งขวัญ กัลยาณมิตรพินธิดา กัลยาณมิตรนงลักษณ์ ครอบครัวอินแก้ว ครอบครัวอ่อนช้อย และครอบครัวเชื้อสมุทร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นจึงเป็นพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระ โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำหลับตารวมใจ และกล่าวเชิญสาธุชนร่วมประกอบพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระ มาวางยังแท่นประกอบพิธี ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกันนี้ท่านประธานบุญพิธีทั้ง 4 คณะ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ และในการนี้ทุกท่านที่ยังได้รับชมสื่อประมวลภาพผู้มีสหวาระเดือนเกิดในเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทมาถ่ายทอดให้กับสาธุชน เพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี และแจ้งข่าวบุญที่จะได้สั่งสมบุญร่วมกันในโอกาสต่อไปค่ะ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับยอดกัลยาณมิตรทุกๆท่านค่ะ ที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตา ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ